บรรยากาศนะครับช่วงกลางคืน บริเวณแยกมัสยิดบิลาล จุดเด่นของมัสยิดบิลาลคือ ข้างบนมัสยิด เป็นที่ละหมาด เป็นมัสยิดส่วนข้างล่างเป็นเหมือนห้างล็อกขายของข้างๆเป็นเหมือน ศาลาหรือว่าล็อก ขายของเช่นเดียวกันรอบๆบริเวณ เป็นพื้นที่ของการ ขายสินค้าโรงแรมที่พักนะครับขายตามมาตต่างๆมากมายเลยทีเดียว แม้กระทั่ง ร้านอาหารปากีสถานก็มีนะครับ รวมไปถึงอาหารอื่นๆ ที่มีอยู่ในละแวกนี้ นะครับเป็นตัวอย่างของ พื้นที่ มัสยิด ใช้ประโยชน์เพื่อการค้าขาย เป็นรายได้เข้ามัสยิดด้วยแล้วก็เป็นรายได้ให้กับคนที่มาเปิดร้านขายของด้วย